คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย แปด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันอาทิตย์ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าดูครับการพบกันระหว่างเจ้าบ้านนกกระทุง New Orleans Pelicans วันนี้เปิดบ้าน Smoothie King Center เจ็ดโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทย ต้อนรับการมาเยือนของทีมพลังหนุ่มโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์โดยโค้ชของเจ้าบ้าน New Orleans Pelicans ยังคงเป็นวิลลี่กรีนครับแม้ผลงานจะไม่ดีในช่วงนี้ จะได้ดวลกับมาร์คเดโนโค้ชของ โอ เค ซี แต่อย่างไรก็ตามครับผลงานเกมล่าสุดของพิลิแคนก็สามารถเก็บชัยได้สำเร็จ หลังจากที่แพ้ติดต่อกันมายาวนานครับ โดยเกมนี้สามารถปราบพระอาทิตย์ฉายแสงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ครับเอาชนะซันไปได้ครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นแบรนดอนอินแกรม ยี่สิบเก้า แต้ม เจ็ด รีบาวด์ สาม แอสซิสต์เสริมด้วย ซี เจ แมคคอลลัม ยี่สิบห้า แต้ม สาม รีบาวด์ หก แอสซิสต์ส่วนการ์ดตัวเก่งของทีมอย่างดิออนเต้เมเร่มี สิบเจ็ด แต้ม ห้า รีบาวด์สุดท้ายพิลิแคนสามารถเก็บชัยในบ้านได้อย่างสวยงาม ส่วนผลงานของโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมครับเกมล่าสุดบุกไปเอาชนะไดโนเสาร์โตรอนโตแรปเตอร์สได้ขาดลอย ด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ต่อ เก้าสิบสอง โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดครับเป็นทางด้านเชกิเจสอเล็กซานเดอร์คนเดิมครับ สามสิบ แต้ม สี่ รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์เสริมด้วยจาเลนวิลเลียมส์ครับฟอร์เวิร์ดตัวเก่ง ยี่สิบ แต้ม เจ็ด รีบาวด์ สอง แอสซิสต์และการ์ดอย่างไอเซียโจครับ สิบหก แต้ม สี่ รีบาวด์ สอง แอสซิสต์สุดท้ายโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ยังคงรั้งจ่าฝูงตารางสายตะวันตก โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ของทั้งสองทีมจากการคาดการณ์พอยต์การ์ดเป็นดิออนเต้เมเร่ฝั่งพิลิแคนครับ จะได้ดวลกับเชกิเจสอเล็กซานเดอร์มหาเทพของ โอ เค ซี ตำแหน่งนี้แน่นอนครับเชกิเจสอเล็กซานเดอร์เหนือกว่าชัดเจน ชูตติ้งการ์ดซีเจแมคคอลลัมลงสนามเป็นตัวจริงดวลกับดาวรุ่งอย่างไอเซียโจครับ คู่นี้ถือว่าสูสี แต่ชื่อชั้นของ ซี เจ ถือว่าเหนือกว่า ไปกันต่อที่ตำแหน่ง small forward ครับแม่ทัพของพิลิแคนอย่างแบรนดอนอินแกรมจะได้ดวลกับลูเจนส์ดอตโดดเด่นเรื่องเกมรับครับตำแหน่งนี้เกมรุกไปที่อินแกรมครับแต่เกมรับลูเจนส์ดอตถือว่าเล่นได้ดี ผู้เล่น power forward ฝั่งพิลิแคนยังคงเป็นเฮอร์เบิร์ตโจนส์ครับคนนี้โดดเด่นเรื่องของเกมรับมากครับจะได้ดวลกับจาเลนวิลเลียมส์คนนี้ครบเครื่องทั้งเกมรุกและเกมรับ ส่วนตัวมองว่าช่วงหลังจาเลนวิลเลียมส์ผลงานโดดเด่นกว่า ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับวามิสมิสซี่ครับจะได้ดวลกับไอเซียเฮอร์เทนสไตน์ส่วนตัวชอบสไตล์การเล่นของไอเซียเฮอร์เทนสไตน์มากกว่าครับมีความแน่นอนนะฮะแล้วก็ใต้แป้นถือว่ารีบาวด์ดี ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านครับยังคงเป็นเจ้ารถถังไซออนวิลเลียมสันเจ็บ hamstring ครับน่าจะกลับมาได้หลังวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ส่วนโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ขาดเซนเตอร์ตัวจริงอย่างเชตโฮมเกรนกลับมาในปีหน้าครับต้นปีครับ ส่วนเจลินวิลเลียมส์ครับพี่ชายของเจลินวิลเลียมส์ยังคงเจ็บ hamstring ลงไม่ได้ ไปดูชมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก ฝั่งเจ้าบ้านนกกระทุงนิวออร์ลีนเพลิแคนส์ประกอบไปด้วยดีออนเต้เมเร่ซีเจแมคคอลัม แบรนดอนอินแกรมเฮอร์เบิร์ตโจนส์และเวสมิสซี่ ส่วนโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ประกอบไปด้วยเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ไอเซียโจลูเจนส์ดอตจาเลนวิลเลียมส์และไอเซียเฮอร์เทนสไตน์โดยเจ้าบ้านอยู่ในอันดับบ๊วยของสายตะวันตกชนะ ห้า แพ้ไป สิบแปด เกมครับ ส่วนโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ครับ ลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบสอง เกมชนะ สิบเจ็ด แพ้ ห้า ยืนหนึ่งในสายตะวันตก โดย key matchup ในวันนี้ครับเป็นการดวลกันระหว่างดิออนเต้เมเร่กับเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ในตำแหน่ง point guard โดยดิออนเต้เมเร่ตั้งแต่ย้ายมาจากฮอกครับผลงานยังไม่ค่อยดีมีแค่ สิบสามจุดแปด แต้มต่อเกมเท่านั้น เปอร์เซ็นต์ field goal ร่วงลงมาเหลือแค่ สามสิบเอ็ด ส่วนเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ยังคงเป็นมหาเทพ ยี่สิบเก้าจุดแปด แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal ห้าสิบเอ็ด ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าครับบาสคู่นี้ทันเดอร์เหนือกว่าเพลิแคนค่อนข้างมากครับ แม้ในช่วงนี้เพลิแคนครับผู้เล่นนะตัวจริงกลับมาลงสนามแล้วก็ตามหลายคนครับ ส่วนตัวก็ยังมองว่าสู้บาสระบบของ โอ เค ซี ไม่ได้ครับ ซึ่งมีจุดเด่นเรื่องของการเล่นเกมรับช่วยกันเล่นเป็นทีมครับ แล้วก็ในระยะยาวควอเตอร์สามควอเตอร์สี่พลังหนุ่มก็ถือว่ามีความแข็งแกร่งมากกว่า เกมนี้ทันเดอร์น่าจะบุกมาชนะได้เกิน แปด แต้ม ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ